สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอ้อมสิมาแบ่งปันวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ส้มอยู่ในเกาหลีเนาะจ้า เพราะว่ามีหลายคนเลยเพิ่นบอกให้สาวอ้อมมาแบ่งปันสูตรเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วมันเหม็น มันเน่า มันดำแม่จ้า นี่คือหน่อไม้ส้มที่สาวอ้อมเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้อง เป็นแล้วจ้า บ่เหม็น บ่เน่า บ่ดำเนาะจ้า สูตรที่สาวอ้อมใช้นี่ สามารถเฮ็ดได้ทั้งหน่อไม้ทั่วไป ทั่วไปนี่ก็คือหน่อไม้ช่วงที่สาวอ้อมหาแรกๆ นะจ้า แล้วก็หน่อไม้ดำหน่อไม้ลายนี่ก็สามารถเฮ็ดได้คือกันจ้า เฮ็ดได้ทั้งสองแบบเนาะ สูตรสาวอ้อมสามารถเฮ็ดได้เลยจ้า แต่ส่วนอันนี้นี่ ส่วนรอบล่าสุดที่สาวอ้อมนี่สิเป็นหน่อไม้ลายเด้อจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าสาวอ้อมใช้สูตร ใช้วิธีการเคล็ดลับแบบใดหน่อไม้จึงบ่เน่าบ่ดำเนาะจ้า นี่จ้า นี่คือหน่อไม้ลายที่สาวอ้อมใช้ในการเฮ็ดหน่อไม้ส้มรอบนี้เด้อจ้า สิมีลักษณะเป็นหน่อไม้สีลายๆ ดำๆ แบบนี้ล่ะจ้า เนื้อเขาสิแน่นกว่าหน่อไม้ที่สาวอ้อมเคยหาก่อนหน้านี้เนาะ สาวอ้อมก็สิมาปอกเปลือกล้างน้ำ แล้วก็สิมาสับ วิธีการสับนี่ก็สิสับชิ้นใหญ่ๆ จักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าเวลาไปแช่ เวลาที่เฮาไปคั้นนี่ มันก็สิน้อยลงเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเฮ็ดใหญ่ๆ ไว้จักหน่อยจ้า นี่สาวอ้อมก็สิสับ สับคือบักหุ่งนี่ล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดต่อนใหญ่กว่านั้นเนาะ นี่สับแล้วก็ฝานออกจ้า นี่สาวอ้อมสิจับขึ้นมาให้เบิ่งเด้อจ้า นี่สิต่อนประมาณนี้จ้าพี่น้อง นี่ใหญ่ๆ โคโลเคเลแบบนี้เนาะ หลังจากที่เฮาสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ สาวอ้อมสินำไปแช่น้ำไว้ 2 คืนเด้อจ้าพี่น้อง สาวอ้อมลองเบิ่งแล้ว ถ้าแช่คืนเดียวนี่ มันยังบ่ทันอ่อนจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาไปคั้นนี่ มันสิหัก มันสิแตกเนาะจ้า พอแช่ไว้ 2 คืนแล้ว ถ้ายามมื้อเช้านี่ เฮามีเวลาก็สามารถคั้นได้เลยเด้อจ้า แต่ว่าคนส่วนมากนี่สิรอเวลาเลิกงานเนาะจ้า พอมาฮอดเวลาเลิกงานก็นำไปล้างน้ำเด้อจ้าบัดนี้ แช่ 2 คืนแล้วนำไปล้างน้ำ สาวอ้อมสิล้างทั้งเบิดห้าน้ำจ้าพี่น้อง ล้างออกคักๆ เลย ให้กลิ่น เขาเอิ้นกลิ่นอิหยัง กลิ่นความส้ม กลิ่นคือจั่งมันสิมีกลิ่นคล้ายๆ มันเน่า แต่มันบ่ได้เน่าเลยจ้าพี่น้อง เป็นกลิ่นหึม กลิ่นของหน่อไม้นั่นล่ะจ้า สาวอ้อมสิล้างทั้งเบิดห้าน้ำเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ที่สาวอ้อมเฮ็ดนี่ น้ำสุดท้าย สาวอ้อมสิใช้น้ำจากขวด น้ำซื้อนี่ล่ะจ้าพี่น้อง สาวอ้อมสิบ่ใช้น้ำก๊อก สิบ่ใช้น้ำเปิด สาวอ้อมสิใช้น้ำขวดล้าง น้ำสุดท้ายนี่สิล้างคักๆ เลยเด้อจ้า สิใช้น้ำขวดนี่เทใส่แล้วก็ล้างล้างล้าง ซาวๆ คักๆ เนาะพี่น้อง แล้วก็ปั้นออก เพื่อที่สินำไปคั้นเนาะจ้า นี่ล่ะจ้า น้ำสุดท้ายที่สาวอ้อมใช้ในการล้างเนาะ สาวอ้อมก็สิปั้นออกแบบนี้จ้า ปั้นแล้วก็สิแยกใส่กะละมังไว้ นี่แบบนี้เนาะจ้า แบบนี้ก็คือพร้อมที่สิคั้นแล้วเด้อจ้านี่ มาเริ่มคั้นกันเลยเด้อจ้า บัดนี้สาวอ้อมก็สิใส่แค่เกลืออย่างเดียวเด้อจ้า เกลือนี่สาวอ้อมสิใส่ สิยังบ่ทันได้ใส่หลายเนาะจ้า สิใส่แล้วก็คั้นแล้วก็ซิมไปเรื่อยๆ แหมจ้า สาวอ้อมสิใส่เกลือประมาณสองสามรอบพุ้นล่ะจ้า ใส่แล้วก็ค่อยซิมไปเทื่อละหน่อยเนาะ บ่ให้มันเค็มคักจ้า ถ้าผู้ใดสิเก็บไว้กินโดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้กิน 4 เดือน 5 เดือนไปข้างหน้า ก็ให้มันออกเค็มจักหน่อยเด้อจ้า ให้มันเฮ็ดเค็มๆ นำไว้จ้า แต่ถ้าผู้ใดฟ้าวกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ่หลาย เฮ็ดแล้วก็สิฟ้าวกินให้เบิดภายในเดือนหนึ่งจั่งซี้ ก็สิใส่น้ำมวกนำหลายๆ จ้า สิบ่เฮ็ดเค็มแฮงเนาะจ้า นี่ล่ะวิธีการคั้นของสาวอ้อม สาวอ้อมก็สิค่อยคั้นเนาะจ้า สิบ่คั้น สิบ่ขยำแฮงเด้จ้า สิค่อยๆเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง สิค่อยๆแบ่งเฮ็ดเทื่อละส่วนเทื่อละส่วนไปเนาะจ้า นี่ล่ะ คั้นให้น้ำให้เกลือมันละลายเนาะพี่น้อง น้ำในหน่อไม้ก็สิออกมานำจ้า นี่ล่ะ ค่อยคั้นไปแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง คั้นไปบักคักเลยเด้จ้า เมื่อเฮาคั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว สาวอ้อมสิมาเติมน้ำมวกใส่เลยเด้อจ้า ตามจริงนี่สิกรอกใส่ขวดก็ได้จ้า แต่ว่าสาวอ้อมสิมาเติมใส่ในหน่อไม้เลย แล้วก็เอามือซาวๆจักหน่อยให้มันเข้ากันเนาะจ้า บ่ได้คั้นอีกเด้อจ้า แค่ซาวๆให้น้ำมวกมันไปทั่วถึงหน่อไม้ส้มทั้งเบิดจ้า นี่ เสร็จเรียบร้อยก็สิได้ประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่ หน่อไม้ส้มสาวอ้อมเริ่มอ่อนแล้วเด้อจ้านี่ เริ่มปั้นเป็นก้อนได้แล้ว แบบนี้นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเด้อจ้านี่ นี่ สาวอ้อมถ้าผู้ใดมักตอนใหญ่ๆก็สามารถเฮ็ดตอนใหญ่กว่านี้ได้จ้า สาวอ้อมคิดว่าตอนส่ำนี้พอดีแล้วเนาะจ้านี่ นี่ปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้ ถือว่าได้แล้วจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาสิไปเริ่มกรอกใส่ขวดกันเลยเด้อจ้า อันนี้เป็นขวดที่สาวอ้อมซื้อมาแล้วก็เอาน้ำมาใส่ในการล้างหน่อไม้รอบสุดท้ายแล้วจ้าพี่น้อง ขวดใหม่ๆเลยเนาะจ้านี่ วิธีการยัดก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สบายเลยจ้า เฮาถนัดยัดแบบใดพี่น้อง แต่ว่าก็ระวังอย่าให้มันหักเนาะจ้า ค่อยยัดแหน่จักหน่อยจ้า ตอนใดที่ว่ามันใหญ่ๆแข็งๆนี่ก็สิค่อยๆยัดเด้อจ้า มันสิหักจ้าพี่น้อง สาวอ้อมก็สิยัดไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ นี่พอได้เต็มขวดแล้วเฮาก็สิดันๆหน่อไม้ลงจักหน่อยจ้า แล้วก็สิตักน้ำใส่ ตักน้ำใส่นี่ก็สิให้น้ำนี่มันค่อยซึมลงไปเนาะจ้า นี่ซึมลงไปแล้วก็ให้น้ำจนว่าเต็มขวดเลยเด้อจ้า ให้น้ำมันล้นขึ้นมาจากหน่อไม้แหน่จักหน่อยเด้อจ้า ให้น้ำมันท่วมหน่อไม้จ้า บ่ท่วมบ่ได้เด้อจ้า ถ้าบ่ท่วมนี่มันสิเฮ็ดให้หน่อไม้ดำเนาะจ้า นี่สาวอ้อมก็สิตักใส่จนว่าพอใจเลยจ้าพี่น้อง นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้จ้า บัดนี้ นี่ละวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วก็กรอกใส่ขวดก็มีส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าผู้ใดอยากกินไวก็ให้ใส่น้ำมวกหลายๆจ้า ถ้าผู้ใดกะว่าเฮ็ดหลายๆ ให้มันได้กินโดนๆนี่ก็เฮ็ดเข้มๆไว้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ นี่ล่ะจ้า ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ส้มของสาวอ้อมก็มีส่ำนี้เด้อจ้า ถ้าผู้ใดยังสงสัยอีหยังอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามสาวอ้อมไว้เลยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อจ้า สวัสดีจ้า